พ่อแม่คะ ว่าไงลูก มีอะไรหรอ ก็คือหนูมีอะไรมาบอกค่ะ หนูมีแฟนที่โรงเรียนในโลกมนุษย์ค่ะ ตายแล้ว ถ้าสามีเรารู้แล้วแล้วก็ลูกเราไม่รอดแน่เลย ใครสั่งให้ลูกมีแฟนเนี่ย ใครสั่งฮะ ลูกไม่รู้เหรอว่าถ้าสมมติมันเนี่ยหักหลังลูกขึ้นมาล่ะ รู้ไหมว่าลูกจะทำให้ครอบครัวเราเนี่ยแตกแยกนะ ถ้าลูกเป็นแบบนี้เนี่ย พ่อไม่ให้ลูกมีแฟนในโลกมนุษย์เป็นอันขาด เดี๋ยวพ่อจะหาแฟนให้ลูกเอง ลูกไม่ต้องไปอยู่โลกมนุษย์เลย ไม่เป็นไรนะลูก รอ EP 2ทุกวันศุกร์